สวัสดีครับผมเพชรศัชกรอาวิชชาติลายทองนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาขอพูดคุยนะครับในเรื่องของอสาระสำคัญของประกาศกระทรวงสาธารณสุขนะครับฉบับที่420พศ2563นะครับหรือถ้าเรียกกันสั้นๆก็คือ,อ GMP ฉบับที่420ซึ่งเป็นกฎหมายฉบับใหม่นะครับที่มีผลบังคับใช้ มาตั้งแต่วันที่11เมษายน2564นะครับวันนี้ขออนุญาตใช้เอกสารประกอบการประชุมนะครับของคุณอรสาจุวารกุลนักวิชาการอาหารและยาชำนาญการนะครับกองอาหารสํานัานการคณะกรมการอาหารและยาในการประกอบการบรรยายนะครับซึ่งในเนื้อาหานะครับก็จะพูดถึงรายละเอียดของอกฎหมาย GMP 420ว่า ีผลบังคับใช้แล้วนะครับมีการเปลี่ยนแปลงจากข้อกําหนดจ GMP ฉบับเดิมอย่างไรบ้างมีกฎหมายฉบับไหนนะถ้าถูกยกเลิกไปแล้วหรือมีกฎหมายฉบับไหนนะครับที่ยังบังคงบังคับใช้อยู่นะครับผมก่อนอื่นที่จะไปเข้าชมในคลิปนี้นะครับก็ถ้าสนใจไงก็รบก,กวนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด SUBSCRIBE ให้ช่องของเราด้วยนะครับเดีย๋ยวมาเริ่มกันที่หข้อแรกเลยนะครับผม ในตัวสาระสำคัญนะครับของอกฎหมาย GMP ฉบับ420นะครับมีผลนะครับทำให้ GMP นะฮะที่ใช้อยู่ในปัจจุบันจำนวนทั้งหมด9ฉบับนะครับได้ถูกยกเลิกไปนะครับ อันดับแรกเลยนะครับที่ถูกยกเลิกไปแล้วเนี่ยก็จะเป็น GMP สุขลักษณะทั่วไปนะครับหรือ G m p 1่3นะครับพวกนี้ใช้ตรวจอะไรบ้างครับอย่างเช่นเครื่องดื่มในภาชนะบรรจุที่ปิดสนิทนะครับพวกกลุ่มอาหารที่เป็นผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์นะครับแล้วก็กลุ่มที่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับก็จะใช้ GMP สุขลักษณะเดิมเนี่ยในการตรวจ นะครับตัวที่2ที่ถูกยกเลิกไปก็คือ GMP น้ำบริโภคนะครับก็คือ GMP ีโรงน้ำฉบับที่2องสองนะครับฉบับนี้ก็จะถูกยกเลิกไปนะครับตัวต่อมาที่ถูกยกเลิกก็จะเป็น GMP นมพาสเจอรไร์ครับผมตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่298ตัวนี้ถูกยกเลิกไปนะครับแล้วก็มาใช้ GMP420 อีกตัวก็คือ Primary GMP นะครับ รือ GMP พวกอาหารแปรรูปในภาชนะบรรจุพร้อมจำหน่ายอย่างเช่นกลุ่มแม่บ้านนะครับที่ทำผลิตภัณฑ์อาหารทอดบรรจุนะครับอย่างง่ายเนี่ยครับก็จะถูกยกเลิกไปแล้วก็มาใช้ GMP420 แทนอีกตัวหนึ่งนะครับที่เขียน LACF/AF นี่ก็คือ Low Acid c a n food นะครับ Acidified food หรือกลุ่มอาหารปรับกรดหรือที่มีความ เป็นกรดต่ำนะครับถ้าว่าง่ายๆ GMP ฉบับนี้นะครับก็จะใช้ตรวจนม UHT อนะครับหรืออาหารบรจุอาหารกระป๋องนั่นเองนะครับพวกนี้เนี่ยก็จะถูกยกเลิกไปนะครับทั้งหมด9รายการนะครับที่ถูกยกเลิกไปนะครับแล้วก็มาใช้ตัว GMP 420แทนส่วนตัวที่ยังคงบังคับใช้อยู่ก็คือ GMP ผักหรือผลไม้สดบางชนิดนะครับและการแสดงฉลากตอนนี้ยังคงใช้กฎหมายฉบับเดิมก็คือ GMP โรงคัดเดิมนั่นเองนะครับยังคงใช้อยู่นะครับ GMP โรงคัดนะครับครับผมส่วนอีก ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ยังคงบังคับใช้อยู่ก็คือ,อ GMP เกลือบอริโภคนะครับผม GMP เกลือบอริโภคนะครับยังคงบังคับใช้อยู่นะครับยังคงใช้อยู่นะครับตัวนี้กับตัวนี้ยังคงใช้อยู่เนาะดังนั้นคนที่เคย ผลิตอาหารต่างๆนะฮะที่คือใช้ GMP ฉบับเดิมเน่างเช่น GMP สุขลักษณะ GMP น้ำบริโภคนมพาเจอร์ไรสนม UHT นะครับแล้วก็ Primary GMP ต่างๆเนี่ยข้อกำหนดเดิมถูกยกเลิกหมดเลยแล้วมาใช้ข้อกำหนดใหม่ก็คือตามประกาศกระทรวงฉบับที่420ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวจะไล่เรียงในลำดับต่อไปว่ามีรายละเอียดอะไรบ้าง ทีนี้มาดูขอบข่ายของการบังคับใช้ GMP 420นะครับว่าบังคับใช้หรือสถานที่ผลิตอาหารใดที่ได้รับข้อยกเว้นบ้างอันนี้จะเป็นข้อที่ได้รับการยกเว้นนะครับสถานที่ผลิตอาหารที่ได้รับการยกเว้นนะฮะได้แก่นะครับสถานที่ ปรุงจำหน่ายอาหารได้แก่ร้านอาหารพัตคารนะครับห้องอาหารสวนอาหารโรงอาหารร้านปรุงจำหน่ายในตลาดโรงเรียนโรงพยาบาลนะครับจุกเว้นว่าสถานที่เหล่านี้ถ้ามีการผลิตอาหารควบคุมเฉพาะอาหารกำหนดคุณภาพหรือมาตรฐานหรืออาหารที่ต้องมีฉลากที่ใช้เครื่องจักรเกิน5แรงมาขึ้นไปหรือคนงานเจ็ คนขึ้นไปเนี่ยกรณีนี้ยังถูกบังคับใช้อยู่นะครับแต่ถ้าผลิตอาหารอื่นๆที่ปรุงสุกแล้วจำหน่ายโดยตรงต่อผู้บริโภคที่ไม่ใช่อาหารควบคุมเฉพาะอาหารกำหนดคุณภาพหรือมาตรฐานหรืออาหารที่ต้องมีฉลากเนี่ยก็จะได้รับข้อยกเว้นนะครับสถานที่ที่2ที่ได้รับการยกเว้นก็คือสถานที่จำหน่ายอาหารนะที่ทางสาธารณะได้แก่ หาเร่รถเร่แผงลอยนะครับอีกตัวหนึ่งที่ไม่ถูกบังคับใช้ก็คือสถานที่ผลิตเกลือบริโภคเนื่องจากว่ามีการใช้ประกาศเรื่องเกลือบริโภคนะครับตามกรุกโซฉบับที่หนึ่งนะครับอีกที่หนึ่งก็คือโรงครัดผักและผลไม้สดบางชนิดนะครับอันนี้ได้รับข้อยกเว้นนะครับยกเว้นนะครับ แต่ที่ที่ยังคงถูกบังคับใช้อยู่นะครับก็คือตัวนี้นะครับต้องถูกบังคับใช้นะครับทีนี้ตัวเนื้อหานะครับของรายละเอียด GMP ฉบับที่420เนี่ยมีความแตกต่างอย่างไรเราเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าอาหารกลุ่มที่เรากำลัง ผลิตอยู่นะปัจจุบันหรือกำลังจะขออนุญาตผลิตเนี่ยเข้าข่ายที่จะต้องขออนุญาตตาม GMP ฉบับนี้ซะส่วนใหญ่เลยนะครับทีนี้ทำให้เราต้องมารู้ว่าข้อกำหนดที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างน,นะครับโดยที่ถ้าแบ่งหัวข้อการตรวจ GMP ฉบับนี้ออกมาเป็น2ส,ส่วนใหญ่ๆเขาจะเรียกว่าข้อกาหนดพื้นฐานกับข้อกาหนดเฉพาะนะครับ โดยข้อกำหนดพื้นฐานเนี่ยจะใช้ตรวจกับสถานที่ผลิตอาหารนะฮะทุกประเภทนะครับใช้กับอาหารทุกประเภทนะฮะโดยที่มีทั้งหมด5หมวดนะครับ5หมวดหรือ5หัวข้อการตรวจนะแบ่งออกเป็นสถานที่นะครับเครื่องมือการควบคุมกระบวนการผลิตต่างๆนะครับผมและส่วนที่2นะนะฮะ เรียกว่าข้อกำหนดเฉพาะอันนี้จะใช้สำหรับการตรวจสถานที่ผลิตอาหารบางประเภทที่มีกรรมวิธีเฉพาะนะครับที่มีกรรมวิธีเฉพาะได้แก่น้ำบริโภคนะครับน้ำแร่และน้ำแข็งบริโภคที่ผ่านกรรมวิธีการกรองหรือการฆ่าเชื้อนะครับอันที่สองก็คือนมพาชเจอร์ไรส์นะครับอันที่สามก็คืออาหารปรับกรดหรือกรดตำ่ำนั่นเองนะครับ อันนี้จะถูกตรวจด้วยข้อกำหนดพื้นฐานและข้อกำหนดเฉพาะด้วยนะครับผมในส่วนของข้อกำหนดพื้นฐานเนี่ยเขาเน้นเรื่องของการป้องกันการปนเปื้อนหรือลดหรือขจัดอันตรายทางกายภาพเคมีจุลินทรีย์นะครับทั้งจากคนผลิตสิ่งแวดล้อมในการผลิตแล้วก็อาคารผลิตทุกขั้นตอนนะครับโดยข้อกำหนดพื้นฐานเนี่ยสามารถใช้ตรวจกับอาหารที่ผลิตอย่าทุกประเภทเลย โดยมีการปรับหมวดการตรวจถ้า GMP เดิมเมื่อก่อนจะมีทั้งหมด6หมวดใช่ไหมครับแต่ในปัจจุบันนี้นะครับถูกทำให้กระชับมากขึ้นนะครับโดยลดลงเหลือ5หมวดด้วยกันหมวดแรกจะว่าด้วยเรื่องอาคารสถานที่ตั้งการทำความสะอาดและการบำรุงรักษานะครับหมวดที่2ก็คือเครื่องมือเครื่องจักรอุปกรณ์การผลิตรวมไปถึงการทำความสะอาดและการบำรุงรักษา หมวดที่3เป็นหมวดที่สาคัญและเป็นหัวใจของ GDP ฉบับนี้ก็คือการควบคุมการผลิตนะครับหมวดที่4เรื่องการสุขาพิบาลและหมวดที่5บุคลากรสุขลักษณะการปฏิบัติงานนะครับผมทีนี้เพื่อความชัดเจนของข้อกําหนดนะครับแล้วลดปัญหาผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้ม,มาตรฐานเนี่ยมีข้อกําหนดนะครับที่ เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือข้อ1.8เนี่ยที่บอกว่าอาคารผลิตจะต้องมีห้องบรรจุนะฮะมีมาตรการการจัดการพื้นที่บรรจุนะครับเพื่อป้องกันการปนเปื้อนซ้ําหลังการค่าเชื่อแล้วนะครับตัวนี้เป็นหัวข้อที่สําคัญที่เพิ่มเข้ามานะครับอาหารทุกประเภทเนี่ยที่ผลิตจะต้องมีห้องบรรจุและมีมาตรการการจัดการพื้นที่บรรจุนะครับในเรื่องของอุปกรณ์การช่างตวงวัดจะต้องมีความเหมาะสมถ้าพูดถึงเรื่องของการสอบเทียบ นะครับแล้วก็พูดถึงการใช้วัตถุเจือปนอาหารนะครับต้องเป็นไปตามกฎหมายนะครับแล้วก็ในเรื่องของการควบคุมกระบวนการผลิตและการลดกระจัดจุลินทรีย์ให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัยเนี่ยจะต้องมีการตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอนะครับและมีข้อ3.5นะครับกรณีที่การผลิตไม่มีกระบวนการลดหรือกระจัดอันตรายจุลินทรีย์ให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัยนะครับเช่นมีการ นำวัตถุดิบจากที่อื่นๆมาแล้วก็มาแบ่งบรรจุเลยเนี่ยกลุ่มนี้จะมีความเสี่ยงในการปนเปื้อนได้มากดังนั้นจะต้องมีความเข้มงวดในการควบคุมการปนเปื้อนะะตลอดกระบวนการอย่างเหมาะสมนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับพูดถึงการเก็บรักษาและการขนส่งผลิตภัณฑ์สุดท้ายนะครับต้องมีอุปกรณ์พาหานะลํำเลียงขนส่งที่เหมาะสมนะฮะสามารถควบคุมคุณภาพได้แล้วก็สามารถล้างทำความสะอาดได้นะฮะ,นะะโอเคนะครับทีนี้ มีการเพิ่มข้อกำหนดต่างๆนะครับในเรื่องของการทวนสอบตรวจสอบย้อนกลับนะฮะไปถึงชนิดและรุ่นของการผลิตนะฮะร,รวมถึงแหล่งที่มาของวัตถุดิบส่วนผสมภาชนะบรรจุนะฮะวัตถุเจือปนอาหารนะครับพูดถึงเรื่องของบันทึกชนิดปริมาณการผลิตและข้อมูลการจัดจําหน่ายรวมทั้งมีวิธีการเรียกเก็บสิงคืนกรณีที่ผลิตภัณฑ์นั้นมีปัญหา มีการจัดการกับผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้มาตรฐานอย่างเหมาะสมนะครับโดยการคัดแยกหรือทําลายนะครับเพื่อป้องกอันผลิตภัณฑ์ที่ไม่เหมาะสมนั้นนะฮะไม่ให้มาตรฐานเนี่ยไม่ให้การตกมาตรฐานนั้นเนป็นมีผลต่อผู้บริโภคนะครับและมีการพูดถึงเรื่องของอมีการเก็บรักษาบันทึกนะครับพูดถึงการประเมินตนเองนะฮะซึ่งตัวเนี้ยไม่มีในข้อกําหนดใน GMP ฉบับก่อนๆน,นะฮะแต่ได้ระบุเพิ่มเติมไว้ ใน GMP ฉบับนี้นะครับอันนี้ซ้ำนะครับผมในส่วนของข้อกำหนดเฉพาะนะครับมีการกำหนดข้อกำหนดเฉพาะสำหรับอ,อ,อาหารที่มีกระบวนการผลิตไว้เป็นการเฉพาะนะครับโดยแบ่งออก3เป็น3าผลิตภัณฑ์ด้วยกันนะฮะก็คือข้อกำหนดเฉพาะที่1เนี่ยใช้สำหรับการตรวจ น้ำบริโภคในภาชนะบรรจุที่ปิดสนิทน้าแร่ธรรมชาติและน้าแข็งบริโภคที่ผ่านกรรมวิธีการกรองหรือฆ่าเชือ้อนะครับข้อกําหนดเฉพาะเนี่ยจะมีความต่างจากข้อกําหนดพื้นฐานตรงที่จะเป็นลักษณะการให้คะแนนแบบเกณฑ์แบบผ่านหรือไม่ผ่านนะครับซึ่งจะผ่านการตรวจได้ก็ตอเมื่อจะต้องได้รับการตรวจประเมินเป็นคะแนนผ่านทั้งหมดเท่านั้นนะครับจึงจะเป็นการผ่านการประเมินได้นะครับโดยที่ หลักใหญ่ใจความนะครับที่มีผลกระทบต่อผู้ประกอบการทั้งรายเก่าและรายใหม่ค่อนข้างมากก็คือ,อข้อที่3เลยนะครับก็คือการกําหนดนะครับการกําหนดให้จะต้องมีผู้ควบคุมการผลิตนะครับซึ่งจากการดําเนินงานที่ผ่านมาอกองอาหารเขาประเมินแล้วว่านะคะผู้ประกอบการเนี่ยเกิดปัญหาขาดความรู้ความเข้าใจและเลยในการปฏิบัติหน้าที่ในการควบคุมการผลิตนะครับ เป็นผลทําให้ผลิตภัณฑ์อาหารที่ออกสู่ท้องตลาดนั้นเ,เกิดความไม่ปลอดภัยขึ้นนะครับจึงมีข้อกําหนดให้จะต้องมีผู้ควบคุมการผลิตอาหารเกิดขึ้นนะครับโดยที่จะต้องมีการแต่งตั้งและกําหนดหน้าที่นะครับแล้วต้องผ่านการฝึกอบรมหรือผ,ผ่านการสอบนะครับแล้วก็อยู่ปฏิบัติหน้าที่อย่างสมง่ำเสมอควบคุมการ,การทุกรุ่นการผลิตให้ปลอดภัยเป็นไ,ไปตามข้อกําหนดของกฎหมายนะครับ ทีนี้การควบคุมกระบวนการผลิตของผู้ควบคุมนั้นนะครับดูแลในส่วนใดบ้างตั้งแต่น้ำดิบไปจนถึงการควบคุมคุณภาพน้ำรวมถึงกระบวนการที่ป้องกันการปนเปื้อนสามจากการบรรจุนะครับตัวนี้เดี๋ยวค่อยลงรายละเอียดเมื่อพูดถึงตัวเนื้อหานะครับของของบทเรียนใน ในแต่ละหัวข้อซึ่งจะแบ่งอกเป็นทั้งหมด11โมดูลนะครับตรงนี้จะอย่างกออนุญาตข้ามไปนะครับมีข้อกำหนดเฉพาะที่2นะครับเรื่องของนมพาสเจอไร์นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเขากำหนดให้จะต้องมีผู้ควบคุมการผลิตซึ่งมีอยู่เดิมอยู่แล้วนะครับผมาสาระอื่นๆค่อนข้างจะเหมือนเดิมจะไม่ขอพูดถึงจะขอข้ามไปเลยอีกตัวหนึ่งก็คือ low acid canned foods หรือ อาหารปรับกรดนะครับก็คือข้อกําหนดเฉพาะที่3จะใช้ตรวจอา,อาหารจําพวกอาหารกระป๋องหรือ,อนม UHT ที่ผ่านกรรมวิธีฆ่าเชื้อด้วยความรอ้อนทาให้ปลอดเชื้อทางการขาดอันนี้จะค่อนข้างคล้ายคเดิมจากข้อกําหนดตามประกาศกระทรวงฉบับที่3-4-9สฉบับเดิมนะครับจะไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงเท่าไหรนะ่นักนะครับหลกัหลกๆแล้วส่วนที่ ได้รับผลกระทบมากที่สุดนะครับจะอยู่ในกลุ่มที่จะต้องถูกตรวจด้วยข้อกำหนดพื้นฐานและข้อกำหนดเฉพาะที่1ก็คือกลุ่มน้ำบริโภคน้ำแร่แล้วก็น้ำแข็งนั่นเองครับผมทีนี้พูดถึงทำลายเรื่องของการบังคับใช้นะครับข้อกฎหมายนะครับกฎหมายฉบับนี้นะครับหรือ GMP420 เนี่ย ลงในราชกิจจานุเบกษาในครับในวันที่9กนะุมภาพันธ์2564ซึ่งในประกาศเนี่ยกำหนดว่าวันที่บังคับใช้เนี่ยครับ60วันหลังจากลงในราชกิจจานุเบกษา<ม>ก็คือวันที่11เมษายนนะครับ<ม>ก็คือรายใหม่เนี่ยจะต้องอปฏิบัติตาม GMP ฉบับนี้นะครับก็คือรายใหม่นะครับส่วนรายเดิมนะครับ ได้รับการผ่อนผัน180วันนับแต่ประกาศใช้บังคับนะครับก็เท่ากับวันที่7ตุลาคม2564รายเก่านะครับก็จะต้องสอบผ่านมีผู้ควบคุมนะฮะเช่นเดียวกันนะครับผมสุดท้ายก็เป็นสรุปสาระสำคัญสั้นๆนะครับก็คือว่าป็นทีก็คือ GMP 420เนี่ยทำให้ต้อง ยกเลิกกฎหมายนะฮะฉบับเดิมจํานวนทั้งหมดก็ฉบับด้วยกันนะครับโดยที่ครอบคลุมกลุ่มอาหารที่เคยตรวจด้วย GMP 1 9 3ก็คือกลุ่มอาหารที่ตรวจด้วยสุขลักษณะทั่วไปนะครับเช่นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์นะครับกลุ่มที่2ที่ถูกยกเลิกก็คือน้ําบริโภคนะครับครับผม แล้วก็กลุ่มที่3ก็คือ Primary GMP นะฮะตัวที่4คือนมพัชไรตยตัวที่5คือแบบตรวจที่ใช้ตรวจนม u ู t หรืออาหารกระป๋องนะฮะถุกยกเลิกหมดเลยพวกนี้ต้องใช้ GMP 420ตรวจทั้งหมดนะครับแล้วทีนี้ตัว420เองเนี่ยก็มีข้อกำหนดนะครับแบ่งออกเป็น2ส่วนใหญ่ๆก็คือข้อกำหนดพื้นฐานใช้กับการตรวจ ทุกประเภทอาหารเลยนะครับมี5หมวดการตรวจด้วยกันนะครับและ,ะส่วนที่2เป็นข้อกําหนดเฉพาะที่ใช้สําหรับการตรวจอาหารที่มีกรรมวิธีการผลิตเฉพาะนะครับมีข้อกาหนดพื้นฐานที่1ใช้สําหรับการตรวจน้าบริโภคน้ําแร่แล้วก็น้าแข็งข้อกาหนดพื้นข้อกาหนดเฉพาะที่2นะครับใช้ตรวจนมพัชเจอร์ไรส์ข้อกําหนดเฉพาะที่3 ใช้ในการตรวจนม USC หรืออาหารกระป๋องครับผมเรามาต่อด้วยแบบฝึกนะครับเพื่อทบทวนนะครับว่าที่เราฟังบรรยายไปเนี่ยจำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับะข้อแรกกันเลยนะครับข้อที่1นนะครับสถานที่ผลิตอาหารในข้อใดไม่ถูกบังคับใช้ GMP 420นะครับผมอันแรกครับ สถานที่ผลิตเกลือบริโภคนะฮะที่2สถานที่ผลิตของกลุ่มแม่บ้านขนาดเล็กนะครับที่ทําการผลิตกล้วยฉาบบรรจุถุงนะครับผมอันที่3มนะครับสถานที่ผลิตน้ําแข็งบริโภคนะครับอันที่4ครับทุกข้อถูกบังคับใช้ j p 4 2 0หมดเลยนะครับทั้ง3ข้อนะครับคำตอบข้อนี้ก็ตรงๆนะครับไม่ยากก็คือสถานที่ผลิตเกลือบริโภคนั่นเองนะครับ ถานที่ผลิตเกลือบริโภคนะครับนะครับเกลือบริโภคนะครับเนื่องจากว่าถูกบังคับใช้นะครับด้วยกฎกระทรวงนะครับฉบับที่1นะครับในการตรวจประเมินอยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกหนึ่งที่ไม่ถูกบังคับใช้ก็จะเป็นอ่ GMP โรงคัดหรือประกาศกระทรวงเรื่องอ่าสถานที่ผลิตผักและผลไม้สดบางชนิดนะครับผม น,นี่ตอบข้อ1นะครับอันต่อมานะครับข้อใดกล่าวถูกต้องนะครับเกี่ยวกับ GMP 420นะครับข้อแรกครับ GMP 420ประกอบด้วยข้อกำหนดพื้นฐานและข้อกำหนดเฉพาะนะฮะข้อกำหนดข้อที่2ครับก็กำหนดเฉพาะใช้สำหรับการตรวจสารที่ผลิตอาหารทุกประเภทนะข้อที่3ข้ก็กำหนดเฉพาะให้คะแนนเป็นระดับดีมากพอใช้ปรับปรุงนะครับ ข้อที่4ข้อกำหนดพื้นฐานประกอบด้วย6หมวดนะครับคำตอบข้อนี้นะครับมาดูที่ใช้ข้อที่1นะครับประกอบด้วยข้อกำหนดพื้นฐานและข้อกำหนดเฉพาะอันนี้ก็คือถูกต้องเลยนะครับเพราะว่าจ mp42 แบ่งออกเป็นสส่วนด้วยกันนะข้อกำหนดพื้นฐานเนาะแบ่งออกเป็น5หมวดดังนั้นข้อนี้คือผิดนะครับผม แล้วก็ข้อกําหนดเฉพาะเนี่ยจะให้คะแนนเป็นผ่านกับไม่ผ่านนะครับผ่านหรือไม่ผ่านนะครับจะไม่ใช่ดีพอใช้ปรับปรุงนะครับส่วนข้อกำหนดเฉพาะเนี่ยจะใช้ตรวจเฉพาะ,ะบางประเภทเนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยจะมีะใช้ในการตรวจน้ำ น้ำแข็งน้ำแร่นะครับนะครับแล้วก็มีนมธาตนะครับนม U H T นะครับอาหารกระป๋องเนาะดังนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อ1นนะครับผม ข้อที่3ครับข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับ GMP 420นะครับบันแรกผู้ประกอบการรายเก่านะครับได้รับอนุญาตก่อน GMP 420บังคับใช้เนี่ยไม่ต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดนี้นะครับข้อที่2ผู้ประกอบการรายเก่าที่ได้รับอนุญาตก่อน GMP 420นะฮะต้องถูกยกเลิกแล้วขอตั้งสถารประกอบการใหม่นะครับข้อที่3นะครับ ผูกบการรายใหม่ต้องปฏิบัติตามข้อกำหนด GMP 420ตั้งแต่วันที่11เมษายน2564และข้อสุดท้ายก็คือผิดทุกข้อนะครับมีคำตอบก็คือข้อที่3นั่นเองนะครับเนื่องจากว่าผวกบการรายเก่านะครับถึงแม้จะได้รับอนุญ,ญาตก่อนก็ตามนะฮะยังไงก็ต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดนี้นะครับ ต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดนี้นะครับโดยที่ต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดนี้นะครับโดยที่จะต้องทำให้ถูกต้องนะครับ7ตอคอนะครับ64นะครับส่วนรายเก่าเนี่ยต้องได้รับอนุญาตตั้งโรงงานใหม่เนี่ยคือไม่ใช่นะครับผมข้อต่อไปครับข้อที่4นะฮะ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับผู้ควบคุมการผลิตน้ำบริโภคในภาชนะบรรจุที่ปิดสนิทน้ำแร่ธรรมชาติและน้ำแข็งบริโภคที่ผ่านกรรมธิการกรองและการฆ่าเชื้อนะครับข้อแรกครับต้องผ่านต้องเป็นผู้สอบผ่านหลักสูตรผู้ควบคุมการผลิตน้ำบริโภคในภาชนะบรรจุที่ปิดสนิทน้ำแร่ธรรมชาติและน้ำแข็งบริโภคตามที่สํานก้านงานเคลมการอาหารยากำหนดข้อทสองต้องได้รับการแต่งตั้งแล้วมอบหมายหน้าที่อย่างเป็นระลึกอักษรข้อที่3าม ต้องอยู่ประจําฐานที่ผลิตอาหารและควบคุมการผลิตทุกรุ่นการผลิตอันนี้ง่ายๆเลยครับผมคำตอบก็คือถูกทุกข้อนนั่นเองนะครับผมข้อนี้ก็ถูกข้อนี้ก็ถูกนะครับโดยการแต่งตั้งนั้นนะครับให้ทางผู้ประกอบการเนี่ยครับทำการแต่งตั้งโดยโดยผู้มีอำนาจในโรงงานนั้นอย่างเช่นเจ้าของเนี่ยสามารถแต่งตั้งผู้มีกิจการแต่งตั้ง ู้ควบคุมการผลิตเลยนะฮะระบุหน้าที่ไปเลยว่าทําการควบคุมการผลิตในทุกรุ่นการผลิตนะฮะตลอดเวลาที่มีการผลิตนั่นเองนะครับก็สามารถแต่งตั้งได้ด้วยตัวเองโดยมีเป็นระดับอักษรซึ่งตรงนี้เจ้าหน้าที่เขาก็จะขอดูด้วยเวลาตรวจนะครับแล้วก็ต้องอยู่ประจสาสถานที่ผลิตอาหารแล้วก็ควบคุมทุกรุ่นการผลิตอันนี้ถูกต้องเลยนะครับเนื่องจากว่าหน้าที่ก็คือเป็นผู้ควบคุมครับผมต่อมาข้อที่5ครับข้อสุดท้ายนะครับหลังจากวันที่7ตุลาคม2 0 0 0 564นะครับอันนี้ขอโทษครับผม2,564นะครับหากสถานที่นะฮะผลิตน้ำแข็งบริโภคที่ผ่านกรรมวิธีการกรองหรือฆ่าเชื้อนะครับไม่จัดให้ผู้ไม่จัดให้มีผู้ควบคุมการผลิตอาหารที่สอบผ่านแล้วผู้ประกอบการมีความผิดอย่างไรนะครับหรือไม่ผิดนะครับข้อแรกฮะไม่มีความผิดครับเนื่องจากน้ําแข็งได้รับข้อยกเว้น อันที่2ครับไม่มีความผิดเนื่องจากยังไม่พ้นช่วงผ่อนผันข้อที่3ผิดตามพรบรอาหารเนื่องจากตกเกณฑ์การตรวจสารที่ข้อที่4ผิดพรบรอาหารนะฮะเนื่องจากตกเกณฑ์ท่านฉลากอันนี้ข้อนี้ลองตัดช้อยดูก่อนนะครับข้อที่ไม่เกี่ยวข้องเลยแล้วตัดทิ้งไปก่อนแรกเลยคือเรื่องฉลากใช่ไหมครับอันนี้คือไม่ใช่แน่นอนนะครับอันนี้2ลองมาพิจารณาดูนะครับ น้ำแข็งได้รับข้อยกเว้นจริงหรือเปล่าถ้าดูจากข้อที่ผ่านผมาน,นานะครับน้ำแข็งบริโภคเนี่ยจะไม่ได้รับการยกเว้นเนาะแล้วก็ต้องจัดให้มีผู้ควบคุมการผลิตด้วยใช่ไหมครับอันที่สองนะครับไม่มีความผิดนี่คงไม่ใช่เนาะเนื่องจากไม่ผ่านช่วงผ่อนผันรายเก่าเนี่ยรายเก่าจะได้รับการผ่อนผัน,ผนจนถึง7ตุลาเนี่ยจะต้องเริ่มแล้วนะครับ7ตุลา64เนี่ย จะต้องเริ่ม,มบั center, ม 64, มงคับใช้แล้วส่วนรายใหม่เนี่ย11เมษายนนะครับ64เนี่ยก็เริ่มบังคับใช้แล้วดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อข้อ3ครับผมถ้าชื่นชอบคลิปยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ช่องด้วยนะครับ <spaghetti> เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปวันนี้ขอบคุณครับ